มาต่อกันที่สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติกับเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชันเครื่องแรกของไทยนะครับพร้อมจะติดตั้งได้ในมีนาคมปีหน้าครับ ศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวนะครับพร้อมรองศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยอ่อนจันทร์ผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือว่าสทน.ผู้ช่วยวริศรัตนชื่นนะครับผู้ช่วยผู้ว่าการวิจัยนวัตกรรมและพัฒนาธุรกิจการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยดร.ศักดิ์ประยุทธ์สินธุพินโยผู้จัดการวิจัยและนวัตกรรมบริษัท SCG ซีเมนต์จำกัดนะครับพร้อมแถลงความก้าวหน้าการวิจัยด้านพลังงานฟิวชั่นโดยศาสตราจารย์กิตติคุณดร.อเนกบอกนะครับว่าเป็นการต่อยอดการใช้ประโยชน์จากพลังงานฟิวชั่นของไทยไทยเป็นประเทศที่มีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ดีประเทศหนึ่งนะครับไทยกำลังทำดาวเทียมและพัฒนายานอวกาศเพื่อไปโคจรรอบดวงจันทร์ในอีก 7 ปีข้างหน้านะครับและไทยก็มีเครื่องฉายแสงซิงโครตรอนแห่งเดียวในอาเซียนนะครับซึ่งทำให้การสร้างปฏิกิริยาฟิวชั่นโดยมนุษย์พัฒนาและสร้างขึ้นเองนอกจากนี้ฟิวชั่นเป็นปฏิกิริยาธรรมชาติเช่นดวงจันทร์ที่ให้ความร้อนแก่โลกดวงอาทิตย์นะครับที่ให้ความร้อนแก่โลกและก็จักรวาลเพราะว่าเป็นปฏิกิริยาฟิวชั่นตามธรรมชาตินะครับฉะนั้นถือว่าเป็นความหวังของคนที่รักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมว่าจะมีพลังงานที่สะอาดและช่วยแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมเรื่องมลพิษต่างๆให้หมดไปได้นะครับและประเทศไทยจะเป็นหนึ่งใน 40 กว่าประเทศที่ทำปฏิกิริยาฟิวชั่นได้ครับ
ที่ ไม่มีสารกัมมันตรังสีที่เป็นพิษนะครับ เป็นปฏิกิริยาธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์ทุกวันนี้นะครับทุกนาทีทุกวินาทีเนี่ยนะครับ ดวงอาทิตย์ให้ความร้อนให้แสงสว่างให้พลังงาน มากมายมหาศาลเนี่ยนะครับก็เพราะว่ามีปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่เกิดขึ้นเองบนดวงอาทิตย์นะครับ ทีนี้มนุษย์เราเนี่ยก็ เข้าใจเรื่องนี้ดีนะครับแล้วเราก็รู้ด้วยว่า ปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยมันมีสองแบบคือแบบที่เป็นฟิชชัน แตกตัวแล้วก็ปล่อยสารกัมมันตรังสีที่เป็นพิษออกมาด้วยเช่นปรมาณูฟิชชันแปลว่าแตกนะครับฟิวชันแปลว่ารวมเข้าไปนะครับปฏิกิริยาฟิวชันนี่มันต่างจากฟิชชันตรงที่ว่ามันให้พลังงานเยอะเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีกัมมันตรังสีที่เป็นพิษนะครับเพราะฉะนั้นมนุษย์ก็อยากจะทำฟิวชันมานานแล้ว แต่ว่าในที่สุดแล้ว มันพัฒนาฟิชชันขึ้นมาได้ก่อน ฟิวชันก็ยังไม่สิ้นสุดความพยายามก็ทำต่อมานะครับจนกระทั่งเวลานี้เนี่ยสามารถทำฟิวชันที่ให้พลัง ออกมามากกว่าพลังงานที่ใส่เข้าไปนะครับได้สำเร็จแล้วนะครับเป็นครั้งแรกในโลกที่สหรัฐอเมริกา
ซึ่งทางด้านรองศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยอ่อนจันทร์ผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือสทน.นะคะก็ได้กล่าวแสดงความยินดีกับความสำเร็จครั้งสำคัญของห้องปฏิบัติการ Lawrence Livermore ค่ะที่สามารถสร้างปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันจากเครื่องโทคาแมกซึ่งเป็นอุปกรณ์กักเก็บพลาสมาพลังงานสูงโดยใช้สนามแม่เหล็กและเป็นเครื่องมือหลักที่ใช้ควบคุมปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันซึ่งสามารถนำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ในปริมาณที่มากกว่าพลังงานที่ใช้ในการสร้างปฏิกิริยาค่ะดังนั้นนี่ถือเป็นความสำเร็จครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกค่ะ
สิ่งที่สหรัฐประสบความสำเร็จครั้งนี้เนี่ยเป็นก้าวที่สำคัญของการพัฒนาเทคโนโลยีฟิวชั่นของมนุษยชาติเลยนะครับทำไมถึงมีความสำคัญมาก เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่มีการศึกษาและวิจัยพัฒนาเรื่องนี้เนี่ยเรายังไม่เคยก้าวข้ามในจุดที่เรียกว่าเราสามารถได้พลังงานเกินกว่าที่เราใส่เข้าไปได้เลย นะครับไม่ว่าจะ เราจะใช้ศึกษาฟิวชั่นด้วยรูปแบบไหน อย่างเช่น จะใช้สนามแม่เหล็กในการที่จะควบคุม พลาสมาและทำให้เกิดฟิวชั่นหรือที่เราเรียกว่า เครื่องโทคาแมกเป็นต้นนะครับหรือจะใช้เลเซอร์เนี่ย ยังไม่สามารถทำได้นะครับสูงสุดที่เราเคยทำได้ก็คือได้พลังงานประมาณ 70% ของที่ใส่เข้าไป แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มนุษย์สามารถที่จะก้าวข้ามขีด ที่เรียกว่าจุด break even ก็คือจุดที่บอกว่ามันเท่ากัน ตอนนี้เราก้าวข้ามตรงนั้นไปเลย นะครับไปมากกว่าพลังงานที่เราใส่เข้าไปเนี่ยถึง 50% นะครับก็คือเราใส่พลังงานเข้าไปเนี่ย2เมกะจูลเราได้มา3เมกะจูลซึ่งก็คือ50เท่า เรียกว่า 50% ของสิ่งที่เราใส่เข้าไป ซึ่งก็เป็นเรียกว่าเป็นการยืนยันที่สำคัญที่บอกว่า พลังงานฟิวชั่นเนี่ย มันจะสามารถที่จะเกิดขึ้นได้จริงๆ และเราสามารถที่จะเอาพลังงานชนิดนี้เนี่ยมาใช้ได้นะครับ
สำหรับโครงการฟิวชั่นประเทศไทยดำเนินการโดยสทน.นะครับได้รับการสนับสนุนจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยโดยสทน.และกฟผ.ส่งนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรจำนวน 8 คนไปฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีเป็นระยะเวลา 3 สัปดาห์และฝึกปฏิบัติตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมาแล้วนะครับกระทั่ง 27 กรกฎาคม 2565 ASIPP ก็ได้ให้ Thailand Team เริ่มดำเนินการเองเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งได้รับการทดสอบระบบต่างๆและสามารถจุดพลาสมาได้เป็นครั้งแรกสำเร็จตั้งแต่สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับมีทีมวิศวกรของ ASIPP จำนวน 5 คนมาที่สทน.องครักษ์นะครับเพื่อที่จะประเมินความพร้อมของพื้นที่โดยใช้เครื่องโทคาแมกที่พัฒนาร่วมกับ ASIPP จะมีไทยโทคาแมค 1 หรือว่าไทยโทคาแมค 1 หรือ TT1 นะครับและคาดว่าจะตั้งเครื่องแล้วเสร็จและเริ่มวิจัยได้ในช่วงมีนาคมปีหน้า 2566 ครับ